คิด-เช่นไอ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตันมีเมนูขนมเข่งมันม่วงมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบพร้อมๆกันเลยนะคะ แป้งข้าวเหนียว 240 กรัม น้ำตาลทราย 200 กรัม ผงมันม่วง 10 กรัม แปะก๊วยปริมาณตามชอบได้เลยค่ะ กะทิ 250 กรัม น้ำเปล่า 250 กรัม และเกลือป่นประมาณ 1 หยิบมือค่ะ ลำดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดการตัวแปะก๊วยก่อนค่ะสำหรับแปะก๊วยนะคะ จะมีรสชาติที่ขมนะคะ โดยข้างในค่ะจะมีไส้หรือว่าเกสรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำเกสรออกก่อนค่ะ สำหรับแปะก๊วยนะคะ จะมีอยู่2ด้านนะคะ โดยให้เราค่ะหันด้านแหลมขึ้นนะคะ หลังจากนั้นใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ จิ้มไปยังตรงก้นนะคะ แล้วก็ให้มาทะลุออกทางปลายแหลมนะคะ แล้วค่อยๆดันออกมานะคะ ตัวเกสรค่ะที่อยู่ข้างในก็จะค่อยๆหลุดออกมาค่ะ ให้เรานำเกสรตัวนี้นะคะ ออกให้หมดเลยค่ะ วิธีการนี้นะคะก็จะช่วยให้แปะก๊วยของเราค่ะ มีรสชาติที่ดีนะคะ เวลาที่เรานำไปต้มในน้ำเชื่อมก็จะทำให้ไม่ขมค่ะ หลังจากที่แกะออกหมดแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มในน้ำเชื่อมกันค่ะ นำน้ำขึ้นตั้งไฟนะคะเมื่อหม้อเดือดค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ สำหรับตันไม่ต้องการให้ตัวแปะก๊วยหวานมากนะคะ ก็ใส่ตัวน้ำตาลทรายไปประมาณ1ทัพพีนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่แปะก๊วยของเราลงไปต้มเลยค่ะ ปริมาณน้ำที่ใส่นะคะ ก็ให้พอท่วมตัวแปะก๊วยค่ะ หลังจากนั้นก็ตั้งไฟให้เดือดอีกสักรอบก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องต้มนานนะคะ เดี๋ยวตัวแปะก๊วยของเราจะเละจนเกินไปค่ะ หลังจากที่แปะก๊วยของเราได้ที่นะคะ เราก็จะปิดไฟแล้วก็แช่ไว้ในน้ำเชื่อมแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของขนมเข่งกันนะคะ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปในภาชนะค่ะ ตามด้วยผงมันม่วง เกลือป่น และน้ำตาลทรายค่ะ วันนี้ตันใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ถ้าใครไม่มีสามารถใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวธรรมดาได้เลยค่ะ สำหรับผงมันม่วงที่ตันใช้นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ คือยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่ตันใช้ประจำนะคะ 1 ถุงบรรจุอยู่ที่ 100 กรัมค่ะ ราคาประมาณ 130-150 บาทแล้วแต่ร้านค่ะ หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปเลยค่ะ หลังจากที่ใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งลงไปแล้วนะคะ เราก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดพอเข้ากันดีค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยใส่กะทินะคะ ลงไปนวดแป้งค่ะ สำหรับตัวกะทินะคะ ให้ค่อยๆใส่แล้วก็นวดแป้งไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อนวดไปสักพักหนึ่งค่ะ เดี๋ยวตัวน้ำตาลทรายที่อยู่ในตัวแป้งนะคะ ก็จะค่อยๆละลายออกมาค่ะ อย่าเทพรวดทีเดียวนะคะ การที่เราค่อยๆนวดไปแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ตัวเนื้อขนมเข่งของเราค่ะ มีลักษณะที่นุ่มเหนียวนะคะ ทำให้เวลาที่เรารับประทานขนมเข่งค่ะ จะได้รสสัมผัสที่อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ สังเกตดูนะคะว่าตอนนี้ตันเองยังใส่ตัวกะทิไม่หมดนะคะ แต่ตัวแป้งค่ะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนเหลวๆแล้วค่ะ อันนี้เกิดจากการที่น้ำตาลทรายของเราค่อยๆละลายมาแล้วนะคะ เรานวดแป้งไปจนมีลักษณะที่เหลวๆแบบนี้นะคะ เราก็ค่อยใส่ตัวกะทิที่เหลือทั้งหมดลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็คลุกเคล้าให้ตัวแป้งนะคะละลายเข้ากันดีกับตัวกะทิของเราค่ะ ให้แป้งกับกะทิเข้ากันดีเสียก่อนนะคะ ไม่ให้ตัวแป้งจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ หลังจากที่แป้งและกะทิเข้ากันดีแล้วนะคะ ไม่จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ เราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ใส่ไปทีเดียวทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ละลายตัวแป้งนะคะ ให้เข้ากันดีกับตัวน้ำของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เข้ากันเป็นอย่างดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการพักแป้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมกระทงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ตันใช้เป็นกระทงใบตองสดนะคะ ถ้าใครใช้เป็นกระทงใบตองแห้งก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ ให้เรานะคะใช้แปรงค่ะ ชุบกับน้ำมันนะคะ หลังจากนั้นก็ทาไปให้ทั่วกระทงเลยค่ะ อันนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวขนมเข่งของเราติดกับกระทงนะคะ เมื่อพักแป้งจนครบเวลาแล้วนะคะ เราก็ทำการคนนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งของเรานอนก้นค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ ให้เรานำน้ำขึ้นตั้งไฟให้เดือดรอไว้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ นำแป้งขนมเข่งที่เราผสมไว้ค่ะ เทใส่กระทงนะคะ เพื่อเตรียมนึ่งค่ะ ก่อนจะขึ้นนึ่งนะคะ ก็ให้เรานำแปะก๊วยที่เราต้มไว้ค่ะ มาใส่ลงในขนมเข่งของเราค่ะ ตักใส่ลงไปเลยนะคะ เอามาแต่ตัวแปะก๊วยนะคะ ตัวน้ำเชื่อมไม่ต้องเอามาค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ลงไปในกระทงแบบนี้ เดี๋ยวตัวแปะก๊วยของเราก็จะค่อยๆลอยขึ้นมาเองค่ะ นำน้ำขึ้นตั้งไฟให้เดือดนะคะ หลังจากนั้นก็นำขนมเข่งของเราขึ้นนึ่งได้เลยค่ะ สำหรับไฟที่ใช้นะคะ เราใช้ไฟแรงในการนึ่งค่ะ ระยะเวลาประมาณ 30-35 นาที อันนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราทำและความแรงของไฟแต่ละบ้านด้วยนะคะ ก่อนปิดฝานะคะ อย่าลืมเช็ดฝาให้แห้งสนิทค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ไอน้ำหยดลงหน้าของขนมค่ะ เดี๋ยวขนมของเราจะออกมาหน้าไม่สวยนะคะ เมื่อครบเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวขนมของเราค่ะ สังเกตดูตัวหน้าของขนมนะคะ จะมีลักษณะที่ใสๆแบบนี้ก็เป็นอันว่าแป้งของเราสุกเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวให้เรานำออกมาพักให้เย็นสนิทเลยนะคะสำหรับ1สูตรที่ตันให้นี้นะคะ สามารถนึ่งได้กระทงไซส์ขนาดกลางนะคะ อยู่ที่ 6-8 ชิ้นนะคะ แต่อันนี้ตันใช้เป็นกระทงไซส์ใหญ่และตันแบ่งทำแค่ครึ่งสูตรนะคะ ก็เลยจะได้ออกมาแค่3ชิ้นนะคะ สำหรับแป้งขนมเข่งมันม่วงสูตรนี้นะคะ ก็จะให้ความนุ่มมากๆเลยค่ะ สามารถวางข้ามคืนได้โดยที่ตัวแป้งไม่แข็งกระด้างนะคะ แต่มีข้อแม้นะคะว่า ตัวหน้าขนมจะต้องไม่โดนลมนะคะ สำหรับรสชาตินะคะ ก็จะหวานกำลังดีนะคะ แต่เพื่อนๆสามารถปรับลดปริมาณของน้ำตาลตามความชอบได้เลยค่ะ ถ้าชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถเติมน้ำตาลลงไปเพิ่มกว่านี้ได้เช่นกันค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสูตรในการทำขนมเข่งง่ายๆที่ทางคิดเช่นไอได้นำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คิดเช่นไอ ง่ายนิดเดียว